คุณอาคะ หนูนะคะ วันนี้หนูขอเข้าไปที่บ้านคุณอาได้ไหมคะ พอดีว่ามีเรื่องจะปรึกษาค่ะ ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวอีกสามสิบนาทีจะถึงบ้านนะคะ เจอกันค่ะ คุณกวิน นี่คุณจะทำอะไรเนี่ย
ก็ผมเป็นเด็กฝึกงานของผู้จัดการดูไบลักชัวรี่คลับ เมื่อไหร่ที่ผู้จัดการไปไหน เด็กฝึกงานก็ต้องตามไปด้วย แล้ววันนี้ผมก็ดันคิดถึงพ่อพอดีเลย ก็เลยคิดว่าจะไปเยี่ยมเขาสักหน่อย คุณกำลังไปหาพ่อไม่ใช่เหรอ งั้นผมขอติดรถไปด้วยนะครับบอส
นี่คุณ ฉันไม่สนุกนะ คุณมีรถของคุณ คุณก็ไปรถของคุณดิ คุณจะมารถฉันทำไมเนี่ย นี่คุณฉันยุ่งอยู่นะ
ถึงแล้วปลุกด้วยนะคุณ
คุณกวินลงไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ลงไปเดี๋ยวนี้เลย คุณลงเดี๋ยวนี้ไปลงไปเลยนะคุณ
คุณ ถ้าคุณยังไล่ผมยังผลักผมแบบนี้ ผมกอดคุณจริงๆนะ อย่าให้คนอื่นเขาเห็นเรากอดกันในรถไหมล่ะ
ไม่ลงไปเลยคุณลงนี่
เอาไป ผลักอีกสิ ใจเย็นคุณไม่ต้องรีบก็ได้
นึกว่าคุณกวินจะลืมป้าซะแล้วไม่กลับมาอยู่บ้านนี้เลย
ผมจะลืมป้าจูงได้ยังไงล่ะครับ นี่ผมยังคิดถึงฝีมือทำอาหารของป้าจูงอยู่เลยนะครับ
คิดถึงก็กลับมาอยู่สิคะเนี่ยบ้านนี้ก็เหลือคุณพ่ออยู่แค่คนเดียวคุณพ่อท่านเหงาอยากให้คุณกวินกลับมาอยู่ด้วยนะคะ
ผมว่าพ่อเขาคงไม่อยากให้ผมมาอยู่ด้วยหรอกครับ พ่อคงอยากให้คนอื่นมาอยู่ด้วยมากกว่า
พอดีว่าคุณอาให้มาพบที่บ้านนะคะ
อ๋อขอโทษนะคะคุณนาบีป้ามัวแต่ดีใจที่ได้เจอคุณกวินเออคุณเชษสั่งไว้ว่าถ้าเกิดคุณนาบีมาให้ไปพบที่ห้องได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณ ผมว่าคุณรอพ่อผมที่ห้องรับแขกดีกว่านะ อยู่กับผมนี่แหละ ป้าจูงครับ ช่วยไปตามพ่อให้หน่อยนะครับ บอกว่าผมกับนาบีมา
ได้ค่ะ
นี่คุณ ฉันเดินเองได้คุณต้องมาจับฉันโอ๊ยนี่ คุณ คุณปล่อยฉันฉันจะไปคุยกับคุณอา
แล้วทำไมคุยในนี้ไม่ได้
มันเป็นธุระส่วนตัว ฉันต้องการคุยกันแค่สองคน อีกไป
กวิน
นวี
สวัสดีค่ะคุณวี
มาหาพี่เชษฐ์เหรอ
นวีมาหาพ่อเหมือนกันเหรอครับ
ใช่จ้ะ น้าทำกับข้าวมาฝากคุณพ่อน่ะ
วินวี มาพร้อมกันได้ยังไง แล้วทำไมไม่โทรมาบอกก่อน
ทำไมล่ะครับ ถ้าไม่ได้บอกก่อน กลัวผมกับนวีจะไม่เห็นอะไรล่ะ
เธอลืมมันแล้วใช่ไหมลืมมันแล้วใช่ไหมเสียงหัวใจที่กระซิบบอกรักเธอคิดถึงเธอมากแค่ไหน